สวัสดีครับ เราอยู่ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร บ้านพักสีขาของป้าจุนะครับ อยู่ที่ตำบลสักกะโจมอำเภอดอนเจดี จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ตัดขนให้กับสุนัขที่มีสายพันธุ์ขนยาวนะครับ ขนที่ยาวๆเนี่ยมันจะเก็บความอับชื้นไว้ทำให้เกิดกลิ่นอับ แล้วก็ผื่นแดงผื่นคัน น้องจะใช้ชีวิตได้อย่าง ยากลำบากไม่สบายตัวนะครับ พี่ช่างพี่แอ๊ดดี้เกรียงไกรนะครับ มาช่วยตัดขน ให้กับสุนัขจรที่นี่นะครับ เพื่อที่จะลดความอับชื้นนะครับ ที่ผิวหนังและขนของน้องจะได้ใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายง่ายขึ้นด้วยนะครับ มีความสุขมากขึ้น ลดกลิ่นอับ ลดความอับชื้น ลดการเกิดผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังของน้องนะครับ จะได้ลดการสะสมเห็บหมัด แล้วก็ลดการสะสมของความร้อนในร่างกายด้วยนะครับ น้องจะได้ไม่หอบในช่วงอากาศร้อนๆครับ พี่แอ๊ดดี้เกรียงไกรทัตวากรนะครับ มาช่วยตัดขนให้กับสุนัขที่นี่เป็นประจำนะครับ รอบนี้ได้ชวนคุณปูนะครับ มาจากลำปางด้วยนะ คุณปูขับรถมาตัดขนให้กับสุนัขที่นี่นะครับ ห้าร้อยกิโลนะ เดินทางจากลำปางมาสุพรรณบุรีนะครับ มาเพื่อช่วยงานจิตอาสาในรอบนี้ด้วยครับ เราทำงานจิตอาสาข้ามปีเลยนะครับ จะมีพี่แอ๊ดดี้เกรียงไกร มีคุณปู มีช่างนบ มีช่างลูกตาลจากขอนแก่นนะครับ มาช่วยกัน จะทำงานวันตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม สามสิบเอ็ด ธันวาคม แล้วก็ หนึ่ง มกราคมนะครับ เรียกว่าทำงานจิตอาสาข้ามปีกันเลยทีเดียว ที่นี่ดูแลสุนัขจรแมวจรนะครับ รวมรวมกันกว่า สามพัน ชีวิตนะครับ ท่านใดที่มีจิตเมตตาต้องการจะบริจาคเป็นค่ายา ค่าอาหาร ค่ารักษาโรค ค่าดูแลสุนัขจรแมวจรที่นี่นะครับ สามารถติดต่อกับป้าจุได้โดยตรงนะครับ ติดต่อทาง เฟซบุ๊ก ของป้าจุได้ได้เลยนะครับ อนุโมทนาบุญทุกท่านด้วยนะครับที่รับชม นะครับ เดี๋ยวเราจะทำงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขที่อยู่ที่นี่นะครับ ที่เป็นสายพันธุ์ขนยาวแล้วขนเสียนะ เพราะว่าเวลาที่ขนยาวๆแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดเป็นก้อนขนสักกะตังนะครับ ทีนี้จะมีระบบการจัดการที่ดีนะ จะไม่มีแมลงแล้วก็ไม่มียุงนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ตัดขนให้น้องเสร็จแล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวว่ายุงจะกัดหรือว่าแมลงวันมาจะมาตอมน้องนะครับ เพราะว่าที่นี่เก็บแยกนะครับ มูลของสุนัขใส่ถุงดำแล้วก็ไปฝังกลบนะครับ จะไม่มีปัญหาเรื่องแมลงวันนะครับ แล้วก็ไม่มียุงนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าน้องขนสั้นแล้วจะโดนยุงกัดไหม ไม่ต้องกลัวครับที่นี่มีระบบการจัดการที่ดีนะ แล้วก็ไม่มีเห็บหมัดอยู่บนตัวสุนัขด้วยนะครับ ที่เราเจอมาก็จะมีปัญหาแค่ความอับชื้น เพราะว่าน้องขนยาวนะ เวลาที่น้องไปเล่นน้ำแล้วเนี่ยมันก็จะมีความอับชื้นเท่านั้นเองนะ เราตัดขนสั้นให้แล้วเนี่ย มันก็จะลดเรื่องปัญหาความอับชื้น ลดปัญหาเรื่องผื่นแดงผื่นคันไปได้เลยนะครับ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญกับพวกเราด้วยนะครับ ชาวช่างที่มาช่วยกันในรอบนี้นะครับ การทำงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรข้ามปีครับ ขอบคุณพี่แอ๊ดดี้เกรียงไกรทัตวากรด้วยนะครับ ที่ชวนมาทำบุญในครั้งนี้ด้วยครับ อนุโมทนาบุญด้วยครับ ขอบคุณครับ ต้องเรียนว่าสุนัขบางตัวดุนะครับ เราก็อาจจะต้องขอมัดปากไว้เพราะเมื่อวานก็เกิดอุบัติเหตุนะครับ ช่างนกกระโดนสุนัขกัดนะพี่เอ็ดดี้ก็โดนกัดที่ฝ่ามือเหมือนกันนะครับ อันนี้กินยาแก้ปวดกินยาแก้อักเสบแล้วก็ติดพลาสเตอร์นะครับ มาทำงานกันต่อนะ ตั้งใจจะทำงานจิตอาสาให้ได้เยอะมากที่สุดนะครับ เพราะว่ามีสุนัขที่ต้องตัดขนเนี่ยราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบตัว เราทำงานไปแล้วสองวันนะครับ วันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ แล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่งวันคือวันพรุ่งนี้นะครับ วันปีใหม่ ก็จะมาทำงานจิตอาสาอีกหนึ่งวันนะครับ อนุโมทนาบุญด้วยครับ ขอบคุณครับ